ในไตรมาสแรกของปีนี้ มณฑลเจียงซูทางตะวันออกของจีนได้รับคำสั่งซื้อต่อเรือขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างมาก โดยอู่ต่อเรือในมณฑลได้รับคำสั่งซื้อต่อเรือใหม่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ลำ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนแบ่งตลาดโลก อู่ต่อเรือในเมืองหนานทง มณฑลเจียงซู ฐานการต่อเรือที่สำคัญของจีน ท่าเรือทุกแห่งเต็มไปด้วยเรือที่กำลังถูกต่อ โดยมีคำสั่งซื้อยาวไปอีก สามถึงสี่ ปี
里面的，在船坞里面建造的，包括在西端码头进行西端的这个船舶
รองผู้จัดการบริษัทหนานทงคอสโก้คีชิปเอนจิเนียริ่งจำกัดกล่าวว่า
加起来的话，目前大概有十艘左右。
ตอนนี้อู่ต่อเรือกำลังต่อเรือประมาณสิบลำ
另外的话，可能还有三到四十艘船舶啊正在建造。
และมีเรืออีก สามสิบถึงสี่สิบ ลำที่รอการต่อ ขณะที่เมืองไทโจว ซึ่งเป็นฐานการต่อเรือที่สำคัญอีกแห่งของมณฑลเจียงซู ก็มีการต่อเรือใหม่หลายสิบลำ ตามแนวชายฝั่งท่าเรือความยาวมากกว่า ห้าพัน เมตร โดยเมืองไทโจวมีความสามารถต่อเรือที่บรรทุกน้ำหนักได้รวม หก ล้านเดดเวทตัน ติดหนึ่งในสิบอันดับแรกในอุตสาหกรรมการต่อเรือโลกเป็นเวลาหลายปี
单基本都已经排到了二零二八年。
รองผู้จัดการทั่วไปของเจียงซูแยงซีเจียงชิปบิลดิ้งกรุ๊ปกล่าวว่า
今年我们一到四月份就已经承接了四十五亿美金的新的订单。
ได้รับคำสั่งซื้อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด โดย สี่ เดือนแรกของปีนี้ได้รับคำสั่งซื้อมูลค่ากว่า สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมการต่อเรือของจีนขยายตัวอย่างมาก เมื่อวัดจากจำนวนเรือ คำสั่งซื้อใหม่ คำสั่งซื้อที่มีอยู่ ในปีที่ผ่านมา จีนยังครองตำแหน่งสูงสุดในตลาดการต่อเรือทั่วโลกเป็นปีที่ สิบสี่ ติดต่อกัน